วิธีเปลี่ยนบัญชี Official Account เป็นบัญชีการตลาดขายสินค้านายหน้าหรือพันธมิตร สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity แปดแปด จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนบัญชีนะครับ Official Account นะครับ เป็นบัญชีการตลาดเพื่อขายสินค้าในระบบนายหน้านั่นเองนะครับ เพราะว่าตอนนี้หลายๆคนอาจจะงงว่าอ้าวแล้ว บัญชีทางการหายไปไหนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ TikTok เขาเขาปรับนะครับเขาปรับจากบัญชีทางการเป็นคำว่า Official Account เอง เพราะฉะนั้นไม่ต้องงงนะ ทีนี้เพื่อนๆก็ต้องเปลี่ยนละ ใครอยากขายสินค้านายหน้าหรือพันธมิตรเนี่ยนะครับหรืออยากมีตะกร้าหน้าร้าน อยากมีตะกร้าที่อยู่ตรง ตรงหน้าโปรไฟล์เนี่ยนะครับ ต้องใช้วิธีนี้ในการเปลี่ยนนะครับ ก่อนจะไปเริ่มต้นดูวิธีการเปลี่ยนฝากติดตามฝากแชร์ช่องนายตุ๊ก Infinity แปดแปด ด้วยอ่ะว่าแล้วก็ไปเรียนรู้กันครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนการเชื่อมโยงนะครับ บัญชี Official Account นะครับ มาเป็นบัญชีการตลาดนะครับ ซึ่งถ้าใครไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยนะครับ จะไม่สามารถขายสินค้าในเครือพันธมิตรได้ หรือบางคนเนี่ยตะกร้าก็จะหายไปนะครับ ตะกร้าก็จะหายไปนั่นเอง ไม่มีตะกร้าอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ของเพื่อนๆนะครับ โอเคไหม วิธีการก็คือให้เราเข้ามาใน TikTok Seller นะครับ เพื่อนๆที่มีเพื่อนๆที่สมัคร TikTok Shop นะครับ สมัคร TikTok Shop มานะครับ แล้ว ไม่ได้เปลี่ยนในในเว็บไซต์เนี่ย จะมาเปลี่ยนใน Seller ก็ได้นะครับ เพราะว่า TikTok Shop กับ TikTok Shop Seller เนี่ยมันคือตัวเดียวกันนะครับ คุณจะเปลี่ยนการเชื่อมโยงใน Seller เนี่ยก็ได้นะครับ มันก็จะไปเปลี่ยนใน TikTok Shop เช่นเช่นกันนะครับ ต้องแยกก่อนนะว่า TikTok Shop กับ TikTok Seller เนี่ยตัวเดียวกันนะครับ แต่ TikTok Shop Creator เนี่ย คนละส่วนกัน TikTok Shop Creator เป็นในส่วนของอะไรครับ เป็นในส่วนของ การขายสินค้าพันธมิตร เออ ชื่อมันจะคล้ายๆกัน แต่บางทีเพื่อนๆเลยสับสนไงว่า TikTok Shop เอ่อ TikTok Shop TikTok Seller TikTok Shop Creator อะไรเงี้ยนะครับ มันก็เลยต่างกันออกไป เดี๋ยวมาทำหัวข้อแยกให้ทิ้งแล้วกัน นะครับ ทีนี้พอเราเข้ามาหน้านี้เสร็จแล้วเนี่ยทำยังไงนะครับ ให้เราเข้าไปตรงคำการว่าอ่า การตั้งค่านะครับ เห็นไหมตรงฟันเฟืองนะครับ คลิกเข้าไป พอเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ มันจะมีคำว่าบัญชีที่เชื่อมโยง เห็นไหมครับ ก็คลิกเข้าไปเลยครับ อ่า เสร็จแล้วของเพื่อนๆเนี่ยของของเราทุกคนที่เราสมัครมาใหม่ๆเลย ยังไม่ทำเลยเนี่ย เราจะเป็นบัญชีแบบ Official Account นะครับ วิธีการเปลี่ยนก็คือให้เราคลิกไปที่ Official Account นะครับเพื่อนๆ อ่า เห็นไหมพอเข้ามาเสร็จแล้วให้เพื่อนๆเลื่อนลงไปข้างล่างเลยนะครับ เลื่อนลงไปข้างล่างเลยเห็นไหมครับ มันจะมีคำว่ายกเลิกการเชื่อมโยง ก็ให้เพื่อนๆกดตรงเนี้ย กดคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ พอคลิกเสร็จแล้วเขาจะมีอะไรมา อันนี้ผมขออนุญาตไม่ไม่ไม่ทำนะเพื่อนๆ ให้เพื่อนทำตามนี้ได้เลย พอกดยกเลิกการเชื่อมโยงเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีให้เรานะครับ ตอบคำถามเราก็ตอบไป เสร็จแล้วให้เรากดย้อนออกมา แต่ให้เราจำก่อนนะครับว่าบัญชีที่เราใช้นะครับ เราใช้ชื่ออะไร ชื่อผู้ใช้บัญชีใน TikTok นะครับ เราต้องใช้ชื่อผู้ใช้บัญชีใน TikTok มาใส่ นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ย้อนออกมา แล้วเราก็ไปที่ตรงไหนครับ บัญชี Marketing อ่า นะครับ นี่ เสร็จแล้วเราก็เข้ามา ตรงคำว่าเชื่อมโยงบัญชีใหม่เห็นไหมครับมันจะมีคำว่าเชื่อมโยงบัญชีใหม่ของเพื่อนๆมันจะอาจจะไม่มีคำว่าอะไรให้หาคำว่าเชื่อมโยงบัญชีใหม่แล้วให้เราคลิกเข้าไป นะครับบัญชีตรงนี้เราจะเพิ่มได้ทั้งหมดนะครับก็คือ อ่าตอนนี้เขาบอกว่าอะไรเนี่ยนะครับบัญชีได้สูงสุดถึงหกรายการอ่าตอนนี้ได้หกรายการแล้วเห็นไหมครับหกบัญชีนะครับได้หกบัญชีแล้วนะโอเคไหมนะครับอ่ะเราก็เนี่ยเอาชื่อมาใส่แต่จริงๆแล้วตอนนี้ผมได้แค่จริงๆไม่ได้แค่สี่นะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม สี่อ๋อเรื่องของการทำรายการนะครับทำไปแล้วหกรายการอ่ะโอเคผมจะสามารถเพิ่มได้อีกสองบัญชีเห็นไหมครับบัญชีพร้อมใช้งานนะครับก็คือใช้ได้อีกสองบัญชีแล้วเราก็เอาชื่อที่เราต้องการจะใส่มาใส่ตรงนี้เห็นไหมครับ เออไม่ต้องใส่ at sign ข้างหน้าสมมุติว่าผมจะใช้คำว่า I am ตุ๊กอย่างเงี้ยนะครับเออก็ใส่ลงไปแบบนี้เลยแล้วเราก็กดส่ง พอเรากดส่งเสร็จแล้วเนี่ยมันจะขึ้นมาว่าให้เรารอยืนยันสี่สิบแปดชั่วโมงแต่ตรงนี้เราไม่ต้องรอยืนยันสี่สิบแปดชั่วโมงให้เราเข้าไปใน TikTok ของเราให้เราเข้าไปใน TikTok ของเราแล้วไปดูตรงอะไรครับไปดูตรงหน้าของ เอ่อ ข้อความจะมีข้อความนะครับเขียนว่าดูคำขอนะครับดูคำขอแล้วเราก็เข้าไปทำเหมือนตอนที่เราสมัคร TikTok Shop นั่นแหละนะครับทำเหมือนตอนที่เราสมัคร TikTok Shop หรือว่าเราสมัคร TikTok Seller นั่นแหละทำเหมือนกันเลยขั้นตอนเดียวกันนะครับโอเคไหมเสร็จแล้วทีนี้บัญชีของเพื่อนๆเนี่ยก็จะเป็นบัญชีแบบอะไรครับ บัญชีแบบ การตลาดแล้วก็สามารถขายสินค้าที่เป็นบัญชีอ่าที่เป็นพันธมิตรแล้วก็หรือว่านายหน้าได้แล้วนะครับอ่ะก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับง่ายๆประมาณนี้นะครับเพื่อนๆไม่ซับซ้อนนะครับ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างนะครับรู้แล้วก็ไปเปลี่ยนกันนะครับเพื่อนๆแล้วอย่าลืมแชร์ให้ด้วยนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยยังยังเปลี่ยนไม่เป็นนะครับเขาก็จะได้เปลี่ยนแล้วก็จะได้ขายสินค้าพันธมิตรกันได้นะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปไปแล้วครับสวัสดีครับ